เคคนต่อไปธาตุดินใครธาตุดินคะ คนธาตุดินก็คือครูนะคะครูเป็นคนที่มีธาตุประจำตัวเป็นสีเหลืองอ่อนสีเหลืองปนน้ำตาลน้ำตาลอ่อนพูดอ่อนหวานมากนะคะ คนที่เกิดธาตุดินต้องเอาธาตุไฟมาเสริม นั่นหมายความว่าครูค่ะฟังนะคะทำไมครูถึงพูดอะไรก็โอ้โหเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ดี เพราะฟังดีๆครูต้องใช้ธาตุไฟมาเสริมหนึ่งสีแดง <laughs> สีแดง อีฉันธาตุดินอีฉันต้องสีแดงปากแดงถึงจะมีคนฟังใส่ปากแดงคุณเอ้ยปังทะลุจักรวาลเห็นหรือยังคะสีแดง นะจ๊ะ สีเหลืองเข้ม ถ้าจะใส่เสื้อเหลืองต้องเหลืองเข้มเท่านั้นเหลืองอ่อนอย่าใส่ต้องเหลืองเข้มเพราะมันจะมาเสริมธาตุ หรือสีส้มสีม่วงหรือสีชมพู เห็นไหมคะสีชมพู แบบนี้เนี่ยสีชมพู เพราะสีเหล่านี้จะมาเสริมธาตุดิน ให้ครูปังทะลุมิติ พูดเรียกทรัพย์พูดอะไรมีคนเชื่อมีคนทำตามประสบความสำเร็จปากวาจาประกาศสิทธิ์ให้พรใครคนนั้นได้แบบนั้น เพราะเรารู้ศาสตร์นี้ไง ครูทำตรงศาสตร์เป๊ะเป๊ะเป๊ะคุณเห็นหรือยัง คุณเห็นครูซื้อ ผ้าพันคอสีชมพูไหมที่เป็น ผ้ายันน่ะ โอ้ยคุณเอ๋ยใช้วันแรกได้รับเงินล้านหนึ่งวันเดียวอ่ะวันแรกอ่ะ เอามาใช้วันแรกต้องสวดมนต์ก่อนไงสวดมนต์ข้ามคืนสวดมนต์ให้พยัน แล้วก็เอาไว้ใต้หมอนแล้วก็วางไว้ที่หมอนแล้วก็นอนนะคะเอามาใช้วันแรกรับเงินล้านวันแรกนั่นไง ก็เราเชื่อไง เราเชื่อเห็นไหมเราก็ได้ในสิ่งที่เราเชื่อนะคะ ใครธาตุทองคะใครธาตุทองนะจ๊ะ ใครธาตุทองต่อไปธาตุทองคนธาตุทองอ่ะสีประจำธาตุคือขาวกับเทาเนาะคนธาตุทองสีประจำธาตุของเขาหรือสีประจำตัวของเขาอ่ะคือขาวกับเทาแต่สีที่จะมาส่งเสริมให้เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คือธาตุดิน พยายามคบคนธาตุดินหรือพยายามซื้ออะไรที่เป็นสีของธาตุดินก็คือสีเหลืองอ่อนสีเหลืองปนน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลอ่อนเน้นสีอ่อนนะคะเหลืองอ่อนเหลืองปนน้ำตาลแบบอ่อนๆหรือสีน้ำตาลอ่อนๆอย่าใช้สีเข้มเด็ดขาดคนที่เกิดธาตุทองอย่าใช้สีเข้มอย่าใช้เหลืองเข้มอย่าใช้ทองเข้มอย่าใช้สีอะไรเข้มแต่ต้องใช้สีเหมือนเหลืองประกายทองอ่อนๆหรือปนส้มให้ออกเหมือนสีทองอ่อนๆหรือเป็นสีน้ำตาลแต่อ่อนๆเพราะคนธาตุทองอะค่ะจริงๆแล้วคนธาตุทองอะเขาเป็นธาตุที่แบบ ธาตุทองอะเป็นธาตุที่แบบดีอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องเสริมของอ่อนๆบางๆเบาๆอะค่ะจะเสริมชีวิตนะคะจะเสริมทุกมิติเลย ทีนี้ นะคะใครธาตุทองต้องคบธาตุดินก็เหมือนแบบการคบหากันแต่จริงๆแล้วมันก็อันนี้ก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ก็พูดไปงั้นแหละแต่คบแล้วรวยใครธาตุทองคบครูแล้วรวย <laughs> นะคะ รวยทุกธาตุคบครูรวยทุกธาตุนะคะต่อไปคนธาตุน้ำ สีประจำของคนธาตุน้ำคือน้ำเงินกับดำเนาะน้ำเงินกับดำสีอะไรที่จะทำให้คนธาตุน้ำรวย ก็คือคนธาตุน้ำอะค่ะจะต้องได้คนธาตุทอง มาเป็นช่วยกันคิดหรือว่ามี สีของธาตุทองมาช่วยเสริมนะคะคือคุณธาตุน้ำคุณต้องไปหาสีของคนธาตุทองมาเสริมก็คือสีขาวกับสีเทานั่นเองคนธาตุน้ำนะคะพยายามหาสีขาวกับสีเทานะคะมาเสริมตัวเองเยอะๆสีขาวสีเทาสีขาวสีเทาสีขาวสีเทาเยอะๆหรือทั้งจะให้ดีเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายเดี๋ยวจะบอกตอนท้าย ส่วนคนธาตุไม้ธาตุสุดท้ายแล้วนะคะ คนธาตุไม้สีประจำตัวของคนธาตุไม้เนาะสีเขียวกับสีน้ำตาลถูกต้องไหมคะ คนธาตุไม้ต้องเอาสีของคนธาตุน้ำมาค่ะก็คือสีน้ำเงินกับสีดำนะคะคนที่มีธาตุไม้ต้องเอาธาตุน้ำมาเสริมก็คือเอาสีน้ำเงินกับสีดำมาเสริมอ่ะโอเค